สวัสดีครับจาก 4leaf Camera นะครับ วันนี้เราจะมา ดูวิธีการประกอบตัว Remote Shutter JJC ES-628 เข้ากับกล้อง Fuji นะครับ โดยในกล่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัว Receiver นะครับ แล้วตัวส่งนะครับ แล้วก็ตัวสายที่ต่อกับกล้องนะครับ โดยชุดในชุดจะมีแบตเตอรี่แถมมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค เราลองมาดูวิธีการใช้งานกัน ขั้นแรกก็ประกอบแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ ก็ใส่แบตเตอรี่ที่แถมเข้ามานะครับ ตามขั้วที่ถูกต้องนะครับ ใส่เข้าไป อันนี้เป็นตัวรับนะครับ ส่วนตัวส่งที่ใส่แบตเตอรี่ก็อยู่ด้านหลังเช่นกัน เป็นแบตเตอรี่แบนๆแบบที่ใส่ในพวก นาฬิกานะครับ โอเค ทีนี้ก่อนใช้งานเนี่ย เราต้องมา pair ตัวรับกับตัวส่งเข้าด้วยกัน วิธีก็ง่ายๆนะครับ ก็ที่ตัวรับเราเปิดก่อนกดแช่ไว้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีไฟสีแดงกระพริบขึ้นนี่คือเครื่องเปิดแล้วนะครับ ตัวรับเปิดแล้ว ทีนี้ถ้าเราจะ pair เราก็กดอีกหนึ่งที ก็สังเกตว่าไฟสีแดงก็จะกระพริบถี่ๆโอเค ทีนี้ ที่ตัวส่งเรามากดที่ปุ่มเล็กๆนี่นะครับหนึ่งทีปุ๊บ เราก็เลือกลงมาล่างสุดนะครับ เพื่อที่จะ pair แล้วกด ให้มันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มใหญ่หนึ่งที จะสังเกตว่าที่ตัวรับเนี่ยไฟสีแดงจะ กลับไปเป็น กระพริบช้าๆเหมือนเดิมนะฮะโอเค ทีนี้ก็เริ่มพร้อมที่ใช้งานแล้ว ทีนี้เวลาจะกดลั่น shutter นะครับ เราต้องปรับไอ้ตรงนี้ครับไปที่ข้างบนเหมือนเดิมนะฮะโอเค ทีนี้มาลองประกอบเข้ากับกล้องดูนะฮะโอเค ก็ ที่ตัวรับนะครับ จะมีด้านนี้ก็จะมีรูอยู่ให้เอา ด้านนี้นะครับ เสียบเข้าไป กรึบนะครับโอเค จากนั้นเอาประกอบเข้าไปกับตัว hot shoe กล้องนะครับ ครับโอเค ทีนี้ ที่ด้านข้างนะครับ ก็จะมีพอร์ต นะฮะตรงนี้นะฮะ ก็เอาอีกด้านนึงมาเสียบ ไปอย่างนี้นะครับโอเค ก็เรียบร้อยก็จะได้ มาตามนี้นะครับ จากนั้นเปิดกล้อง โอเค แล้วก็โฟกัสที่วัตถุให้เรียบร้อยนะฮะ ดูให้แน่ใจว่าสีแดงนะฮะอยู่ข้างบนสุดนะฮะ จากนั้นก็กดลั่น shutter ได้ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ปุ่มด้านบนเนี้ยก็สามารถทดสอบได้ว่าสายมันต่อโอเคหรือเปล่ากดปุ่มนี้มันก็จะลั่น shutter เหมือนกัน นะครับ ก็การใช้งานเบื้องต้นก็มีแค่นี้นะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็สอบถามในเพจ 4leaf Camera ได้นะครับ ขอบคุณครับ